อ๋อ กูรู้แล้วว่าทำไม เสียงกูเป็นมือถือ เพราะกูเสียงเว็บแคมนี่หว่า
อ๋อ
อืม เหมือนกูเลยแม่งเสือกไปเปลี่ยนไปเป็นไมค์เว็บแคมเฉยสัส
เออ กูไม่ได้ต้องการไมค์เว็บแคมไอ้เหี้ย
เว็บแคมกูไม่ต้องมีไมค์ก็ได้ไอ้สัตว์
เหี้ยจบแล้วเมื่อกี้ลืมกดซูเปอร์ไม่งั้นตัวเหี้ยนั่นตายแล้วแล้วกูว่าสบาย นั่นความพลาดของกู ฆ่ากู
ปิงปิง ไปกันเถอะ
อุ้ยมันเอาทีมหลักมาแล้วอ่ะ
เอาจริงละ10%
อ่า กูไปฟังเนื้อเรื่องมาเขาเล่าให้กูฟังมึงเห็นไอ้คามายปะ
อ่ะ
คือมึงเห็นมันเหมือนมันใช้เลือดมันเป็นท่าใช่ไหม
อ่าฮะ
ไม่ใช่เว้ย
คืออะไร
มันคือพลังอย่างหนึ่งของมันเว้ยที่ใช้พลังชีวิตตัวเองเว้ยไม่ใช่เลือดเว้ย แล้วมันก็เป็นโรคจิตเพราะว่ามันเบียวด้วยว่ามันใช้พลังชีวิตตัวเอง มาเป็นเลือดอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยเบียว
ของมึงอะ
เออมันเป็นตัวละครเบียวไอ้เหี้ย
มันก็เบียวเอ็ก ตอนเนี้ยมันมีเบี้ยว
แล้วมันก็นึกว่าตัวเองหัวแดงเพราะว่าใช้เลือดตัวเองไอใช้พลังเลือดตัวเองจนหัวแดงเว้ยไม่ใช่แม่งเบียวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้มันเป็น combo แล้วเหรอวะซาลาบี้ต้องอยู่กับเมทัศน์เนี่ย เห็นเล่นกันทุกรอบไม่ต้องมีอย่างเงี้ย
โอ้ no
เอาอะคอมโบ
เหมือนไลฮาร์ตต้องมีเมอร์ซี่อ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
เออแต่หาต้องมีเมอร์ซี่
เบียวว่าตัวเองเป็นผู้ใช้เลือดไอ้สัตว์
เออ แม่งมาข้างหลังนี่วะเฮ้ยขอบคุณ
ก็เหมือนเมอร์ซี่ต้องมีตาซาร่าอะไรเงี้ยบินแล้วก็เพิ่มดาเมจ
เออ เออเอาโป้งกระโป้งตับดีอ่ะ
อะไรทำเป็นมีคอมโบ
เออต้องมีแบบว่าคอมติดตัวกันอ่ะ
อันนั้น
ก็
เออ โหเกมเป็นทีก็อย่างเงี้ยเอ็ก
เอออีสปอร์ตอีสปอร์ต
เบียวอ่ะก็แค่กันดั้มเอง ที่ก๊อปโอเวอร์
ไม่ ไม่ มันคือโอเวอร์วอต ไม่มีความเป็นกัน
ใส่ skin กันดั้มเนี่ย
เออ
เออถูกถูก
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเฮด
ไปซีดีกว่าอุ้ยเหี้ย ใครยิงกูวะข้างบนนี่วะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะเปิดไอทีวะ
ก็เร็วๆนี้แหละเปิดไปเนี้ยเออดีกว่าอีกเกมนึงอ่ะไม่มีเหี้ยอะไร
ยังไม่ทันจะเล่นเลย
เออ
มัน <laughs> โอ้มันรีบเปิดเพราะกลัวกันดั้มแย่งลูกค้าบอกว่ากู
เออกำลังคิดอยู่แหละ
เออ มันกลัวดิเฮียมันจะไม่กลัววะไอสัตว์
ไปดีกว่า
มันไม่มั่นใจในต้นฉบับตัวเองหน่อยวะเฮีย
มันกลัว
โอ้ยลากหัวคม
มันใจเฮียกลัวมันกลัวโดนดึงหุ้นไง มันก็ต้องเปิดแล้ว ไม่เสร็จก็ต้องเปิดเหมือนพีเอโออะ
อุ้ยสไน
ไอ้เหี้ย ดูยากจังวะ
พีเอโอนี่คือแบบมันไม่เสร็จจริงๆไอ้เหี้ยแต่กูรีบแล้วอะ
ฮะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยแตกสัตว์ไม่เปิดฮาร์ดดิสก์อัดหน้า
กดสองรอบเลยวะเชี่ยคนเรา ต้นตีนจริงๆเอา ไอ้เหี้ยนั่นไปไหน
พอมาพออากาศร้อนปั๊บซอสมะเขือเทศกำลังจะแตกออกจากขวด
อะไรวะ
ไป
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย กูเพิ่งกูลืมส่ง quest เป็นทัวร์นาเมนต์โอ้โหต้องลงอีกทีพรุ่งนี้เลย
เอก เทพดีกว่า โอ้ยเอาเหี้ย
เอากู
อะไรวะ
กูนึกว่าคนจะโดนแซนด์วิชเมื่อกี้ โอ้มีคนเอาเหี้ย
โอเค
พลังเบียวไอสัตว์พลังเบียว
เอาหายไปหมดแล้ววะ
เป็นกูกูจะเล่นเทิร์นเอ็ก
ไม่มีไอ้เหี้ย มีแล้วจะเอาตัวอะไรมาใส่อะ ซิกมา
นั่นดิ อาจจะค่อย
เฮ้ย ยานเอายานเรา ไอสัตว์เนียเลยนะมึง
ใครสแกนวะ ใครสแกนวะ
เปล่ามันไม่ได้สแกนมันเป็นปล่อยอติของกันแทงเว้ย ไอ้เหี้ยไม่ปล่อยคอไฟเตอร์ก็โต้งงี้เลย ไปเลยดีกว่า
ซ้ายซ้าย I got you my son
โอ้ยเหี้ยสไนไอ้สัตว์
หลัง
ไม่เป็นไรชนะละ
ลากหัวผม
เลเวล4แล้ว โอร่า
โอล่าโอล่า
สนุกสนุก ไป
อืม เอ้า ตายดิ
โอ้โหโอ้โหดีนะเห็นก่อนไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงมางี้เลยเหรอ มางี้เลยเหรอเพื่อน ไอ้เพื่อนออกไปเดี๋ยวก็โดนหรอก ออกไปเลยก็ได้ไป
เหี้ยเลือดดิ้งตอนนอนได้เดี๋ยววะโคตรเชี่ยเลย
เฮ้ยเหี้ยข้างๆสัตว์
โรโร่ดิ
เอาบอทอสโอเค หวนไส้สไนไว้ที่อย่าไปลอยแม่งไอ้สัตว์ แม่งจะสบายกันไปละ โอ้โอ้เจ้าเข้าไปไม่ได้ เออ ทำไมอยู่ดีตานี้โอเค ไปอีกทางดีกว่า
โอ้โอ้โอ้
บี โอ้เหี้ยกันแทงมาคุ้มกันอีก
ไอ้เหี้ยเกมรอรอบไวดีวะหลับตาก็ตายกันแล้ว ดี
โอ้ย อยู่นี่ แอบข้างหลังไอ้สัตว์เทิร์นเอ วิ่งเข้ามาแตะหน้า สนุกไหมไอ้สัตว์ ส่องอยู่คนเดียวเลย ไปไหนแล้ววะ นู่นละ ตั้งแคมป์สนุกตั้งแคมป์กันสนุก ไม่โดนโว้ย โอ้ยแป๊บนึง ไป ไม่มีเหยื่อเลยเหรอวะ ไปนู่นแล้วนี่หว่าอุ้ยอยู่นี่ เฮ้ยปล่อยกันหน้า
เดี๋ยวมาเล่นนะท็อตตี้สักครู่
เออ
ครับ
ครับด้วยวะเดี๋ยวนี้สุภาพ
แต่เอ็กไม่สุภาพ
แหม่ โอ้โห โอ้ยเฮียจะเอาฮิวจะเอาฮิวโอ้คุณ เนี่ย ใครปล่อยผีเสื้อแถวนี้วะ อะไร มัวเลยพวกมึงอ่ะ โอ้ยเหี้ยแม่งบอลทอด
次はやられない。
อ้าวเอาออกมาเลยขอบคุณครับ <laughs> เดินออกมาเลยขอบคุณเพลไรเดอร์ แหม เฮ้ยยึดแค่
เฮ้ย Play of the game
ครั้งแรกว่ะ
โอ้ยแคปหน้าจอแคปหน้าจอจึ๊ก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 
<laughs> ฆ่าไป26ศพครับ
นี่ Play of the game ว่ะเขาคนนี้
ลาดเขาเก่ง
เขาคนนี้
แน่นอนอยู่แล้วท็อดดี้ เกมเปิดเราเล่นกับกูแล้ว
อืม มาดิ โอ้ยจะ เป็นแท้งให้เอง
เออ